สวัสดีครับทุกคนที่กำลังฟังพอดแคสต์หรือดูคลิปของเราอยู่นะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกข่าวคราวในโลกฟุตบอล โดยเฉพาะเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะที่ร้อนระอุดยิ่งกว่าอากาศประเทศไทยตอนนี้ซะอีก บอกเลยว่ามีประเด็นให้เมาส์มอยกันยาวๆ เหมือนเกมที่ต่อเวลาพิเศษไปถึงฎีกาเลยทีเดียว โดยเฉพาะเรื่องดีลที่แต่ละทีมเคี่ยวลากดินเหลือเกิน บางทีก็เหมือนกำลังเล่นเกมหมากรุกกันอยู่บนกระดาน ไม่ใช่แค่ในสนามฟุตบอลแล้วเนี่ย มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกที่กำลังเป็นที่พูดถึงกันอย่างมากในวงการลูกหนังยุโรปตอนนี้ครับ นั่นก็คือเรื่องของคริสโตเฟอร์ Nkunku แนวรุกฝรั่งเศสตัวเก่ง และความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของเขาครับ โอ้โห เรื่องนี้ต้องบอกเลยว่ามันดูจะซับซ้อนซ่อนเงื่อน เหมือนเรากำลังดูละครฟุตบอลที่เต็มไปด้วยบทพลิกผันเลยล่ะครับ ข่าวที่ว่านี้มาจากรายงานของเจคอบสเตนเบิร์กจาก The Guardian ที่ถูกแอดไอเมียซานเมียนำมาเผยแพร่ต่อครับ รายงานระบุว่าบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่จากเยอรมันเนี่ย ดูท่าจะเริ่มลังเลใจ ที่จะเดินหน้าคว้าตัวคริสโตเฟอร์ Nkunku กองหน้าตัวเก่งของเชลซีแล้วนะครับพี่น้อง สาเหตุหลักๆเลยก็คือเรื่องค่าตัวนี่แหละครับ ที่ดูจะเป็นอุปสรรคสำคัญ ฟังดูแล้วก็ไม่น่าแปลกใจเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพราะปกติแล้วบาเยิร์นมิวนิกก็มักจะมีมาตรฐานการปฏิบัติงานแบบนี้แหละครับ คือพวกเขาจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะต่อรองราคาให้ต่ำลงมาเสมอ เหมือนกับการที่พวกเขาลงสนาม แล้วพยายามครองบอลให้นานที่สุด เพื่อรอโอกาสทำประตูที่ชัวร์ที่สุดนั่นแหละครับ ไม่ยอมเสียเปรียบง่ายๆหรอกครับ ทีนี้ทางฝั่งเชลซีก็ดันอยากจะปล่อยตัว Nkunku ออกไปแบบถาวรเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมสำหรับฤดูกาลใหม่นี้แล้ว คือพูดง่ายๆก็คือ เขาเป็นเหมือนจิ๊กซอว์ที่ไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เข้ากับภาพรวมที่โค้ชวาดไว้แล้วนะครับ ก็เลยอยากจะหาบ้านใหม่ให้เขาแบบจริงจังไปเลย ก่อนหน้านี้ไม่นาน ทางบาเยิร์นก็เคยยื่นข้อเสนอขอยืมตัว Nkunku พร้อมออปชั่นซื้อขาดไปให้เชลซีพิจารณาเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แต่กลายเป็นว่าข้อเสนอนี้ถูกเชลซีปฏิเสธไปแล้วเรียบร้อย แสดงว่าทางฝั่งสิงห์บลูส์ก็ชัดเจนมากครับว่า ไม่ซื้อไม่คุย หรือซื้อขาดเท่านั้น เหมือนกับที่เราชอบพูดกันว่า วัดกันไปเลยในเกมฟุตบอลนะครับ ทีนี้ก็ต้องมารอดูกันต่อไปครับว่าบาเยิร์นจะพร้อมจ่ายเงินตามที่เชลซีต้องการจริง ๆ หรือเปล่า เพราะข่าวลือมันออกมาหนาหูมากครับว่าเชลซีต้องการค่าตัวของ Nkunku สูงถึง ห้าสิบ ล้านยูโรเลยทีเดียวครับ นี่มันราคาที่แบบว่า โอ้โห เหมือนซื้อกองหน้าตัวเป้าเบอร์หนึ่งของทีมเลยนะครับ ไม่ใช่แค่คนที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมแล้ว แต่ในขณะเดียวกันบาเยิร์นก็พยายามอย่างยิ่งที่จะกดราคา ห้าสิบ ล้านนี้ลงมาให้ได้ การเจรจานี้ก็เลยเป็นเหมือนการชักเย่อกันระหว่างสองสโมสรยักษ์ใหญ่ ว่าใครจะทนดึงเชือกได้นานกว่ากันครับ ประเด็นนี้ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ด้วยนะครับ เพราะการที่บาเยิร์นไม่ยอมจ่ายค่าตัว Nkunku เนี่ยแหละครับ ที่ทำให้แผนการซื้อนักเตะคนอื่นๆของเชลซีต้องชะงักตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นการคว้าตัวซาบี้ซิมอน หรืออเลฮานโดร Garnacho มันเหมือนกับการสร้างทีมฟุตบอลที่เราต้องการตัวกลางสำคัญ แต่ถ้าตัวกลางนั้นไม่มา ตัวรุก ตัวรับก็ยังต่อกันไม่ได้นะครับ ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ดูเหมือนว่าตอนนี้ไม่ได้มีแค่บาเยิร์นเท่านั้นที่สนใจ Nkunku ครับ เพราะมีรายงานว่าทั้งนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและอินเตอร์มิลานก็อาจจะกระโดดเข้ามาร่วมวงแย่งชิงลายเซ็นของกองหน้าชาวฝรั่งเศสรายนี้ด้วยเช่นกัน และที่สำคัญคือ สอง ทีมนี้อาจจะมีความเต็มใจที่จะจ่ายเงินตามราคาที่เชลซีต้องการมากกว่าบาเยิร์นด้วยซ้ำนะครับ โอ้โห อันนี้มันเหมือนการที่คู่แข่งเห็นช่องโหว่ในแนวรับ แล้วก็พร้อมจะโจมตีทันทีเลยนะครับ ส่วนในฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกเอง แม้ว่าเรื่องตลาดนักเตะจะดูอึมครึมไปบ้าง แต่พวกเขาเองก็เพิ่งจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ โดยการคว้าชัยชนะเหนือฟาว เอฟ บี สตุตการ์ดในศึกฟรานซ์เบคเคนบาวเวอร์ซูเปอร์คัพมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนการอุ่นเครื่องเบาๆ ก่อนจะลงสนามจริง ในศึกหนักอย่างบุนเดสลีกา ดี เอฟ บี โพคาลและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ แต่คำถามที่แฟนบอลหลายคนอาจจะสงสัยก็คือ ทีมของเราตอนนี้มันน่าตื่นเต้นหรือน่าเป็นห่วงกันแน่เนี่ย ซึ่งประเด็นนี้ก็ถูกนำไปพูดคุยกันในรายการพอดแคสต์ของ Bavarian Podcast Show ด้วยนะครับ โดยมีการวิเคราะห์กันว่า อะไรคือสิ่งที่บาเยิร์นทำได้ดีอยู่แล้ว อะไรคือสิ่งที่ต้องแก้ไข และทำไมแฟนๆ ถึงควรมีความหวังว่าทีมนี้จะพัฒนาไปเป็นผู้ท้าชิงแชมป์ระดับท็อปได้ ในมุมมองของผมนะ เรื่องที่บาเยิร์นพยายามกดราคา Nkunku เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ครับ เพราะพวกเขามีนโยบายการบริหารที่ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องของการเงิน แต่ในอีกมุมหนึ่ง มันก็สะท้อนให้เห็นว่าภายในสโมสรเองก็อาจจะมีประเด็นที่ต้องสะสางกันอยู่บ้างครับ มีรายงานออกมาว่าผู้บริหารและฝ่ายบริหารส่วนหน้าของบาเยิร์นมิวนิกมีความเห็นไม่ตรงกันเรื่องนโยบายการซื้อขายนักเตะด้วยซ้ำไปนะครับ บางคนอาจจะมองว่าควรเน้นการยืมตัวมากกว่าการซื้อขาด ซึ่งนี่มันก็เหมือนกับการที่โค้ชกับผู้จัดการทีม มีความเห็นไม่ตรงกันในการวางแผนการเล่นนั่นแหละครับ มันจะส่งผลต่อการตัดสินใจในสนามได้เลยนะ และที่น่าสนใจอีกอย่างคือแฮร์รี่เคนดาวยิงตัวความหวังของบาเยิร์นเอง ก็ยังออกมาแสดงความคิดเห็นว่า นี่เป็นหนึ่งในทีมที่มีขนาดเล็กที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาเลย ฟังแล้วก็อดคิดไม่ได้นะครับว่า ถ้าขนาดเคนที่เป็นกองหน้าตัวเป้า ยังรู้สึกแบบนี้ แสดงว่าทีมอาจจะต้องการเสริมทัพจริง ๆ นั่นแหละครับ มันก็เหมือนกับว่าคุณมีกองหน้าคมกริบ แต่ถ้าไม่มีตัวสนับสนุนที่ดี หรือตัวสำรองที่พร้อมลงมาเปลี่ยนเกมได้ทันที มันก็ยากที่จะฝ่าด่านไปได้ตลอดรอดฝั่งเหมือนกันครับ ล่าสุดก็มีข่าวมาเพิ่มอีกนะครับว่า RB Leipzig ซึ่งเป็นอดีตต้นสังกัดของ Nkunku เนี่ยก็กำลังจะเข้ามาเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดครั้งนี้ด้วยครับ พวกเขากำลังเร่งหาทางเซ็นสัญญา Nkunku แบบถาวร ซึ่งนี่แหละครับ คือข่าวดีสำหรับเชลซี เพราะมันจะช่วยเปิดทางให้สิงห์บลูส์สามารถเดินหน้าคว้านักเตะที่เล็งไว้ได้เต็มที่ ถ้าไลป์ซิกสนใจจริงจังและพร้อมจ่าย ก็เหมือนมีทางออกให้กับเชลซีจากสถานการณ์ที่บาเยิร์นไม่ยอมจ่ายนั่นแหละครับ มันก็เหมือนกับว่าคุณกำลังติดอยู่ในเกมรับ ที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังบกหนักๆ แล้วอยู่ๆก็มีเพื่อนร่วมทีมวิ่งมาช่วยสอนได้ทันเวลาพอดีนั่นแหละครับ
สถานการณ์ของ Nkunku นี่ต้องบอกว่าน่าเห็นใจเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เขาย้ายจาก RB Leipzig มาอยู่กับเชลซีด้วยค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ย เขาก็ต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบากพอสมควร ทั้งฟอร์มการเล่นที่ยังไม่เข้าที่เข้าทาง และที่สำคัญคือปัญหาอาการบาดเจ็บที่รบกวนเขามาตลอด มันก็เหมือนกับนักเตะที่มีพรสวรรค์สูง แต่กลับต้องมาเจออุปสรรคที่ไม่คาดฝันในสนามตลอดเวลา จนไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้เต็มศักยภาพนั่นแหละครับ ซึ่งจากแหล่งข่าวระบุว่า ตอนนี้ Nkunku วัย ยี่สิบเจ็ด ปี ก็เปิดกว้างที่จะกลับไปร่วมทีมเก่าอย่างไลป์ซิกนะครับ แม้ว่าจะมีตัวเลือกอื่นๆ อยู่บนโต๊ะเจรจาด้วยก็ตาม การกลับบ้านเก่าอาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้ก็เป็นได้นะครับ เพื่อเรียกฟอร์มเก่งและความมั่นใจกลับคืนมา โดยรวมแล้วเรื่องราวของ Nkunku และการย้ายทีมของเขาเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของตลาดนักเตะยุคใหม่ได้เป็นอย่างดีเลยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขค่าตัวเพียงอย่างเดียว แต่มันคือการเจรจาต่อรอง การวัดใจกันระหว่างสโมสร และยังรวมไปถึงแผนการทำทีมในระยะยาวของแต่ละฝ่ายด้วยสำหรับบาเยิร์นเอง การที่พวกเขาไม่ยอมทุ่มเงินเพื่อนักเตะที่ไม่ใช่เป้าหมายอันดับหนึ่งจริง ๆ ก็ถือเป็นสไตล์ของพวกเขามานานแล้วครับ แต่ในเมื่อแฮร์รี่เคนดาวยิงตัวเก่งยังออกมาบ่นเรื่องขุมกำลังที่เล็กไป ก็อาจจะถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องพิจารณาใหม่แล้วล่ะครับว่า จะเล่นบทเสือถอยต่อไป หรือจะกล้าเสี่ยงทุ่มสุดตัวเพื่อให้ทีมแข็งแกร่งขึ้นจริง ๆ เพราะในโลกฟุตบอลยุคนี้ ถ้าไม่กล้าลงทุนก็อาจจะถูกคู่แข่งแซงหน้าไปได้ง่าย ๆ เหมือนกันนะครับ มาถึงตรงนี้ก็อดคิดไม่ได้ว่าฟุตบอลสมัยนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องในสนามแล้วนะ มันคือเกมธุรกิจ เกมจิตวิทยาที่สโมสรต่างๆ ต้องงัดกลยุทธ์มาใช้กันอย่างเต็มที่สำหรับกรณีของ Nkunku และบาเยิร์นเนี่ย ถ้ามองในมุมของผมนะ ผมว่ามันก็เหมือนกับการที่สโมสรใหญ่กำลังเล่นบทสายเปย์ไม่อั้น แต่พอเจอราคาที่รู้สึกว่าไม่คุ้มก็กลายเป็นสายเคี่ยวทันที แล้วเชลซีก็เหมือนกองหน้าตัวเป้าที่กำลังหาทางย้ายทีม แต่บอลมันดันไม่มาถึงเท้าสักที เพราะกองกลางติดขัดเรื่องการเงิน ส่วนไลป์ซิกก็เหมือนกองหลังที่เคยจับคู่กับ Nkunku มาก่อน รู้ไส้รู้พุงกันดี ก็เลยอยากจะดึงเขากลับมาช่วยเกมรับ เอ้ย เกมรุกอีกครั้ง เป็นเรื่องราวที่น่าติดตามจริง ๆ ครับ ว่าบทสรุปของดีลนี้จะเป็นอย่างไร และจะส่งผลกระทบต่อตลาดนักเตะอื่น ๆ อย่างไรต่อไป แต่ที่แน่ ๆ คือบาเยิร์นคงต้องคิดหนักแล้วล่ะครับว่าจะยอมทุ่มเงินตามที่เชลซีต้องการ หรือจะไปหาตัวเลือกอื่นที่ราคาเป็นมิตรกับกระเป๋ามากกว่านี้ เพราะบางทีการประหยัดในวันนี้อาจจะหมายถึงการพลาดโอกาสดีๆ ในอนาคตได้นะครับ เหมือนที่เรามักจะเห็นในเกมฟุตบอลว่า บางจังหวะถ้าไม่กล้าตัดสินใจยิงประตู ก็อาจจะไม่มีโอกาสอีกแล้วนั่นแหละครับ บาเยิร์นมิวนิกเองก็มีปรัชญาการทำทีมที่ชัดเจนในเรื่องของการเงินนะครับ พวกเขาไม่ได้เป็นสโมสรที่ทุ่มเงินบ้าคลั่งเหมือนทีมอื่น ๆ ที่มีเจ้าของรวยจัด นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พวกเขามักจะพยายามกดราคา หรือยื่นข้อเสนอที่พวกเขามองว่าสมเหตุสมผลที่สุดเสมอ การที่พวกเขาเสนอขอยืมตัว Nkunku พร้อมออปชั่นซื้อขาดในตอนแรก ก็สะท้อนให้เห็นถึงความระมัดระวังนี้ พวกเขาคงอยากจะทดลองใช้ดูก่อน ว่า Nkunku จะเข้ากับระบบของทีมได้จริงหรือเปล่า หลังจากที่เขาประสบปัญหาเรื่องฟอร์มการเล่นและอาการบาดเจ็บกับเชลซีมาก่อน เหมือนกับการซื้อรถยนต์มือสองนั่นแหละครับ บางทีคุณก็อยากลองขับดูก่อนที่จะตัดสินใจซื้อขาดนั่นแหละครับ แต่ในมุมของเชลซีซึ่งเพิ่งจะซื้อ Nkunku มาด้วยค่าตัวมหาศาลถึง ห้าสิบสอง ล้านปอนด์เมื่อ สอง ปีที่แล้ว การจะปล่อยยืมตัวไปเฉยๆ โดยไม่มีการการันตีการซื้อขาด หรือปล่อยในราคาที่ต่ำกว่าทุนมากๆ ก็คงไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการ เพราะพวกเขาก็ต้องการเงินสดมาหมุนเวียนเพื่อไปซื้อนักเตะใหม่ที่อยู่ในแผนการทำทีมของเอนโซมาเรสกากุนซือคนใหม่ นี่ก็เหมือนกับการที่คุณลงทุนไปแล้วจำนวนมาก แต่ผลตอบแทนยังไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง ก็ต้องหาทางที่จะกู้คืนทุนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นั่นแหละครับ สถานการณ์ที่ผู้บริหารบาเยิร์นมีความเห็นไม่ลงรอยกันเรื่องนโยบายการเสริมทัพ อันนี้ก็น่าเป็นห่วงนะครับ เพราะมันอาจจะส่งผลให้การทำงานในตลาดนักเตะไม่มีทิศทางที่ชัดเจน เหมือนกับการที่เราเห็นทีมฟุตบอลที่มีผู้เล่นคุณภาพ แต่ถ้าโค้ชหลายคนคุมพร้อมกัน หรือกัปตันทีมกับรองกัปตันทีมมีทิศทางที่ไม่ตรงกัน ผลลัพธ์ในสนามก็อาจจะไม่ดีเท่าที่ควร คำพูดของแฮร์รี่เคนที่บอกว่าทีมชุดนี้เป็นหนึ่งในทีมที่มีขนาดเล็กที่สุดเท่าที่เขาเคยเล่นมา ก็ยิ่งตอกย้ำถึงความจำเป็นในการเสริมทัพนะครับ ยิ่งในฟุตบอลสมัยใหม่ที่ต้องเล่นหลายรายการ การมีขุมกำลังเชิงลึกที่ดีเป็นสิ่งสำคัญมาก ถ้าตัวจริงบาดเจ็บหรือล้าไป ตัวสำรองก็ต้องพร้อมที่จะลงมาทดแทนได้ โดยที่คุณภาพไม่ drop ลงไปมากนัก แต่ถ้าขุมกำลังบางจริง ๆ มันก็เหมือนกับการลงสนามไป โดยที่มีตัวสำรองแค่ สองถึงสาม คน แล้วถ้ามีใครบาดเจ็บขึ้นมา ก็แทบจะไม่มีทางเลือกเลย ส่วนกรณีที่นิวคาสเซิลกับอินเตอร์มิลานโผล่เข้ามาในข่าวลือของ Nkunku เนี่ย มันก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ เพราะถ้าทั้งสองทีมนี้พร้อมจ่ายเงินในราคาที่เชลซีต้องการจริง ๆ มันก็อาจจะทำให้บาเยิร์นต้องคิดหนักแล้วล่ะครับว่าจะยังคงยึดมั่นในปรัชญาการต่อรองราคาต่อไป หรือจะยอมทุ่มเงินเพื่อไม่ให้พลาดเป้าหมายสำคัญไป การแข่งขันในตลาดนักเตะตอนนี้ มันก็เหมือนกับเกมดวลจุดโทษนั่นแหละครับ ใครนิ่งกว่า ใครกล้ากว่า ก็มีโอกาสที่จะได้สิ่งที่ต้องการไป แต่บางทีก็ต้องอาศัยจังหวะและโอกาสด้วยเช่นกันนะครับ
การที่ RB Leipzig เข้ามามีบทบาทสำคัญในการดึงตัว Nkunku กลับไปเนี่ย ผมมองว่านี่อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายเลยได้นะครับ สำหรับไลป์ซิกพวกเขาจะได้นักเตะที่คุ้นเคยกับสโมสร และระบบการเล่นกลับคืนมา สำหรับ Nkunku เขาจะได้กลับไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคย เพื่อเรียกฟอร์มเก่งและความมั่นใจกลับมา และสำหรับเชลซี พวกเขาจะได้เงินสดจากการขายนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีม ซึ่งเงินก้อนนี้แหละครับ ที่จะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกดีลนักเตะคนอื่น ๆ ที่พวกเขาเล็งไว้ win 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 กันไปเลยครับ แต่แน่นอนว่ายังไม่มีอะไรแน่นอนจนกว่าจะมีการเซ็นสัญญาเกิดขึ้น เหมือนคำว่า here we go ของฟาบริซิโอ โรมาโนนั่นแหละครับ โดยสรุปแล้วสถานการณ์ของคริสโตเฟอร์ Nkunku ในตลาดนักเตะตอนนี้ มันก็เป็นเหมือนเรื่องราวที่เรามักจะเห็นได้บ่อยๆ ในวงการฟุตบอลนั่นแหละครับ นักเตะคนหนึ่งกลายเป็นจุดศูนย์กลางของดีลลูกโซ่ ที่ส่งผลกระทบไปถึงหลายสโมสร การที่บาเยิร์นลังเลเรื่องค่าตัว การที่เชลซีต้องการเงินเพื่อไปซื้อนักเตะคนอื่น การที่อดีตต้นสังกัดอย่างไลป์ซิกโผล่เข้ามา และการที่คู่แข่งอื่นๆ ก็จ้องตาเป็นมัน ทั้งหมดนี้มันทำให้ตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ มีสีสันขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เราคงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดครับ ว่าสุดท้ายแล้ว Nkunku จะได้กลับบ้านเก่าที่เยอรมัน หรือจะได้ไปเปิดประสบการณ์ใหม่กับทีมอื่น ๆ ที่พร้อมจะจ่ายค่าตัว ห้าสิบ ล้านยูโร เหมือนกับเกมฟุตบอลที่เราไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง จนกว่าเสียงนกหวีดหมดเวลาจะดังขึ้นนั่นแหละครับ เปลี่ยนเรื่องบ้างนะครับ ตอนนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของเชลซีในตลาดซื้อขายนักเตะกันต่อเลยดีกว่าครับ หลังจากที่ได้พูดถึงเรื่องของคริสโตเฟอร์ Nkunku ที่ดูเหมือนจะเป็นตัวแปรสำคัญสำหรับพวกเขาไปแล้ว ทีนี้มาดูกันว่าสิงห์บลูส์กำลังเดินหน้าในเรื่องใดบ้าง และใครคือเป้าหมายสำคัญที่พวกเขากำลังไล่ล่าอยู่ครับ ประเด็นที่น่าจับตามาก ๆ ตอนนี้ก็คือข่าวจากกูรูตลาดซื้อขายอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนครับ ที่เพิ่งจะออกมายืนยันว่าเชลซีกำลังเดินหน้าอย่างเต็มตัว ในการเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อคว้าตัวอเลฮันโดร Garnacho ปีกดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาครับ และที่ดีไปกว่านั้นคือโรมาโนยังบอกอีกว่าดีลนี้กำลังดำเนินไปอย่างจริงจัง และที่สำคัญสุดๆ คือ Garnacho ต้องการย้ายมาสแตมฟอร์ดบริดจ์เท่านั้น แถมยังใจเด็ดถึงขนาดปฏิเสธข้อเสนอจากบาเยิร์นมิวนิกที่เข้ามาทาบทามในช่วง สี่สิบแปด ชั่วโมงที่ผ่านมาด้วยซ้ำนะครับ โอ้โห นี่มันเหมือนกับการที่นักเตะรู้แล้วว่าเป้าหมายต่อไปคือประตูไหน แล้วก็พุ่งเข้าใส่เลยนะครับ ไม่สนใจเสียงนกเสียงกาหรือข้อเสนอจากทีมอื่นๆเลย ข่าวการย้ายทีมของ Garnacho มาที่เชลซีเนี่ย มันมีมาตั้งแต่ช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ด้วยพัฒนาการล่าสุดนี้ มันก็แสดงให้เห็นว่าดีลนี้กำลังเดินหน้าไปในทิศทางที่ถูกต้อง และใกล้จะเกิดขึ้นจริงแล้วครับ สำหรับเชลซีเอง ถึงแม้ว่าหลายคนจะเชื่อว่าพวกเขาจะยังไม่ขยับตัวซื้อนักเตะเพิ่ม จนกว่าจะขายนักเตะบางคนออกไปได้ แต่การที่พวกเขายังคงเดินหน้าวางรากฐานสำหรับดีลต่างๆ อยู่เสมอ ก็เป็นเรื่องที่ฉลาดมากครับ เหมือนกับที่โค้ชเตรียมแผนสำรองไว้เสมอ เพื่อสถานการณ์ในสนามมีการเปลี่ยนแปลงนั่นแหละครับ ในฤดูกาลที่ผ่านมา Garnacho ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามภายใต้การคุมทีมของรูเบนแอโมริมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดมากเท่าที่ควร และดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะหลุดจากแผนการทำทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วโดยสิ้นเชิง ทำให้เจ้าหนูรายนี้พยายามหาทางย้ายออกจากทีมโรงระฆังแห่งความฝันมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วครับ แม้ว่าฟอร์มการเล่นของ Garnacho จะ drop ลงไปบ้างในช่วงหลัง แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าพรสวรรค์ของเด็กคนนี้มันไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ การย้ายมาอยู่กับเชลซี ก็อาจจะเป็นเหมือนการได้เริ่มต้นใหม่ที่จำเป็นสำหรับเขาเลยก็ว่าได้นะครับ เหมือนกับนักเตะที่เคยประสบความสำเร็จกับทีมหนึ่ง แล้วพอถึงจุดหนึ่งที่ฟอร์มตก ก็ต้องหาแรงบันดาลใจใหม่ๆ เพื่อกลับมาเฉิดฉายอีกครั้ง ส่วนตัวผมมองว่าการได้ Garnacho มาเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มตัวเลือกในตำแหน่งปีกซ้ายให้กับเอนโซมาเรสกากุนซือคนใหม่ของเชลซีได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ โดยเฉพาะหลังจากที่ได้เห็นฟอร์มของเจมี่กิตเทนส์นักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามา ในเกมที่เจอกับคริสตัลพาเลสซึ่งมันชัดเจนเลยว่าเจ้าหนูชาวอังกฤษคนนี้ยังต้องการเวลาในการปรับตัวอีกหน่อย ดังนั้นการได้ Garnacho มาก็จะช่วยเติมเต็มในจุดนี้ได้ดีเลยครับ เชลซีในฤดูกาลนี้ต้องบอกว่ามีการเสริมทัพที่น่าสนใจหลายคนเลยนะครับ พวกเขาได้เซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ไปหลายราย ไม่ว่าจะเป็นเลียมดีแลบ จาวเปโดร เจมี่กิตเทนส์ และจอเรลฮาโต แถมยังมีนักเตะอย่างเอสเตวาว และดาริโอเอซูโกที่ตกลงเซ็นสัญญากันไว้ตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาด้วย ซึ่งเชลซีก็ยังคงเดินหน้ามองหาซาบีซิมอนส์จากไลป์ซิกด้วยเช่นกัน แสดงให้เห็นถึงความกระหายในการเสริมทัพของเขาครับ แต่ก็น่าคิดนะครับว่าเชลซีจะยอมจ่ายค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกร้องสำหรับ Garnacho หรือไม่ ข่าวระบุว่าเชลซีไม่น่าจะยอมจ่ายเกิน สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับ อันนี้ก็เป็นการต่อรองที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่ง เหมือนกับเรากำลังต่อรองราคากางเกงในตลาดนัดนะครับ พูดถึงเรื่องการสร้างทีมของเชลซีแล้ว ก็อดพูดถึงเรื่องการลงทุนในเยาวชนไม่ได้ครับ เพราะนอกจากจะทุ่มเงินซื้อสตาร์ดังเข้ามาแล้ว พวกเขาก็ยังให้ความสำคัญกับการปั้นดาวรุ่งขึ้นมาประดับทีมด้วย ล่าสุดนี้ก็มีข่าวดีสำหรับแฟนสิงห์บลูส์อีกแล้วครับ เมื่อสโมสรประกาศอย่างเป็นทางการว่าแฮร์ริสัน มัวเร่แคมเบลเซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งวัย สิบแปด ปี ได้จดปากกาเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรแล้วครับ สัญญาฉบับนี้จะทำให้เขาอยู่กับทีมไปอีก สอง ปี หรือจนถึงปี สอง พันยี่สิบเจ็ด ครับ แม้จะไม่ใช่สัญญาระยะยาวมากนัก แต่ก็ถือเป็นการผูกอนาคตของเขาไว้กับสโมสรไปอีกพักใหญ่เลยครับ เพราะสัญญาเดิมของเขากำลังจะหมดลงในฤดูร้อนหน้า แฮร์ริสัน มัวเร่แคมเบล คนนี้ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ เขาเคยประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ของเชลซีมาแล้วด้วยซ้ำ ในเกมที่เราถล่มแชมร็อกโรเวอร์ส ห้าต่อหนึ่ง ในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อปีที่แล้ว โดยเขาได้ลงสนามไปประมาณครึ่งชั่วโมง ซึ่งก็ถือเป็นประสบการณ์อันล้ำค่าสำหรับเด็กหนุ่มคนหนึ่งเลยครับ นอกจากนี้เขายังเป็นกำลังหลักของทีม ยู ยี่สิบเอ็ด อย่างต่อเนื่อง และยังลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมเปิดฤดูกาล พี แอล ทู ที่เชลซีเอาชนะแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ สามหนึ่ง ด้วยนะครับ ฟังแล้วก็รู้สึกว่าเด็กคนนี้มีแววเอาเรื่องเลยนะครับ มัวเร่แคมเบลเกิดที่เมืองลูตัน และอยู่กับอาคาเดมี่ของเชลซีมาตั้งแต่เขาอายุ แปด ขวบเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้เขายังเป็นสมาชิกของทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนมาโดยตลอด รวมถึงการติดทีม ยู สิบเก้า ลุยศึกยูโรเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วย นี่แสดงให้เห็นถึงความสามารถที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติเลยนะครับ และจากคำพูดของเขาเองที่โพสต์ใน อินสตาแกรม ว่า ผมดีใจมากที่ได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรในฝันของผม ผมอยากขอบคุณครอบครัว เพื่อน โค้ช และผู้เล่นทุกคนที่ให้การสนับสนุนผมมาตลอดหลายปี ฟังแล้วก็รู้สึกอิ่มเอมใจไปกับเขาด้วยเลยนะครับ เหมือนกับความฝันของเด็กคนหนึ่งที่เป็นจริงนะครับ นอกเหนือจากมัวเร่แคมเบลแล้ว เชลซีก็ยังคงเดินหน้าเสริมทัพในระดับเยาวชนอย่างต่อเนื่องนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งเซ็นสัญญาคว้าตัวเจสซี่เดอรี่ ปีกดาวรุ่งฟรีเอเย่นและอาโปอัมปา ก็เพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรไปเมื่อเดือนกรกฎาคม รวมถึงเท็ดเคิร์ตผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่ก็เซ็นสัญญาใหม่ไปก่อนหน้านี้ด้วยเช่นกัน แต่ก็มีบางคนที่ต้องแยกทางกับสโมสรไปบ้าง เช่น ลีโอ แคสเซลดีน และผู้รักษาประตูเยาวชนอีก สาม รายที่ถูกปล่อยตัวออกไป นี่ก็เป็นธรรมชาติของอะคาเดมี่ฟุตบอลนะครับ ที่มีการเข้าออกอยู่ตลอดเวลา เหมือนกับการแข่งขันที่ไม่มีวันจบสิ้นนั่นแหละครับ ในความคิดของผมนะ การที่เชลซียังคงลงทุนกับการพัฒนากับนักเตะเยาวชนอย่างจริงจังแบบนี้ มันเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับการสร้างทีมที่ยั่งยืนในอนาคต ถึงแม้ว่าในปัจจุบันพวกเขาใช้เงินทุ่มซื้อนักเตะซูเปอร์สตาร์เข้ามามากมาย แต่การมีนักเตะที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของตัวเอง มันจะช่วยสร้างจิตวิญญาณของสโมสรได้ดีกว่า เหมือนกับรากฐานของต้นไม้ที่แข็งแรงนั่นแหละครับ และการที่แฮร์ริสัน มัวเร่แคมเบลได้รับโอกาสและเซ็นสัญญาใหม่ ก็แสดงให้เห็นว่าสโมสรเชื่อมั่นในศักยภาพของเขาจริงๆ ผมว่าในอนาคตเราอาจจะเห็นเขาขึ้นมาเป็นกำลังหลักในทีมชุดใหญ่ เหมือนกับนักเตะรุ่นพี่หลายๆ คนที่มาจากอะคาเดมี่ของเชลซีก็เป็นได้นะครับ เหมือนกับที่สตาร์ดังหลายๆ คนในตอนนี้ก็เริ่มต้นจากศูนย์นั่นแหละครับ กลับมาที่ภาพรวมของตลาดซื้อขายกันอีกครั้งครับ หลังจากที่เราพูดถึงความพยายามของเชลซีในการคว้าตัวอเลฮานโดร Garnacho และซาบี ซิมอนส์ไปแล้วเนี่ย กุญแจสำคัญที่จะปลดล็อกดีลเหล่านี้ได้จริงเลย ก็คือการที่เชลซีจะต้องขายนักเตะที่ไม่เข้าแผนการทำทีมออกไปให้ได้ก่อนครับ เหมือนกับการที่เราจะซื้อของชิ้นใหญ่ชิ้นใหม่ เราก็ต้องเคลียร์ของเก่าออกไปก่อน เพื่อเพิ่มพื้นที่และเงินทุนนั่นแหละครับ อย่างที่ผมเคยเล่าไปก่อนหน้านี้ครับว่า RB Leipzig กำลังเพิ่มความพยายามอย่างหนักในการเซ็นสัญญาคว้าตัวคริสโตเฟอร์ Nkunku แบบถาวร ซึ่งนี่แหละครับคือข่าวดีสำหรับเชลซีอย่างแท้จริง เพราะถ้าดีลนี้สำเร็จมันก็จะช่วยปูทางให้สิงห์บลูสามารถเร่งเครื่องในการตามล่าตัวผู้เล่นแนวรุกที่ต้องการได้เต็มที่ เชลซีต้องการขาย Nkunku ออกไปแบบถาวรนะครับ เพราะเขาไม่ได้อยู่ในแผนระยะยาวของสโมสรแล้ว ย้อนกลับไป สอง ปีที่แล้ว เชลซีดึง Nkunku มาจากไลป์ซิกด้วยค่าตัวสูงถึง ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าตลอดเวลาที่เขาอยู่ในลอนดอน เขาต้องเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากมาก ทั้งฟอร์มการเล่นที่ยังไม่เปลี่ยงปร่างอย่างที่คาดหวัง และปัญหาอาการบาดเจ็บที่รบกวนเขาอยู่บ่อยครั้ง เหมือนกับนักเตะที่มีคุณภาพ แต่โดนโรคเดี้ยงเล่นงานจนไม่สามารถโชว์ของได้เต็มที่นะครับ การที่ไลป์ซิกเข้ามาสนใจอีกครั้ง และ Nkunku เองก็เปิดใจที่จะกลับไปบ้านเก่า นี่ก็อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่ายเลยก็เป็นได้ ถึงแม้ว่าดีลกับไลป์ซิกจะยังไม่ใกล้เคียงกันเท่าไหร่ในตอนนี้ แต่ก็มีความมั่นใจว่าทั้งสองสโมสรจะสามารถตกลงเรื่องค่าตัวของกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ได้ในที่สุดครับ ทีนี้มาดูกันที่เป้าหมายของเชลซีครับ พวกเขากันคงให้ความสนใจในตัวซาบีซีมอนส์ ซึ่งทางเชลซีได้มีการพูดคุยกับทางไลป์ซิกในเรื่องนี้แล้วด้วย และที่สำคัญคือซีมอนส์เองก็ต้องการย้ายมาสแตมฟอร์ดบริดจ์เช่นกันครับ นี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ถ้าผู้เล่นต้องการย้ายมาจริงๆ ดีลก็มักจะง่ายขึ้นเสมอ แต่เชลซียังไม่ได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการสำหรับซีมอนส์นะครับ พวกเขายังคงหวังที่จะปล่อยผู้เล่นส่วนเกินออกจากทีมไปก่อนที่จะเสริมทัพเพิ่ม นอกจากนี้เชลซีก็ยังคงเดินหน้าอย่างเต็มที่เพื่อเซ็นสัญญาคว้าตัวอเลฮันโดร Garnacho ซึ่งอย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้ว่าเด็กคนนี้ต้องการย้ายมาเชลซีเท่านั้น และปฏิเสธข้อเสนอจากบาเยิร์นไปแล้วด้วย เชลซีมองว่า Garnacho จะเข้ามาเป็นคู่แข่งแย่งตำแหน่งกับเจมี่กิตเทนส์ในตำแหน่งปีกซ้ายได้เป็นอย่างดี แต่ประเด็นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการค่าตัวของ Garnacho ถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับ ซึ่งเชลซีไม่น่าจะยอมจ่ายในราคานั้น และไม่น่าจะเกิน สี่สิบ ล้านปอนด์ด้วยซ้ำไป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งการต่อรองที่ดุเดือดในตลาดนักเตะครับ เหมือนกับที่สองทีมกำลังแย่งบอลกันกลางสนาม ไม่มีใครยอมใคร ส่วนในฝั่งของนักเตะที่คาดว่าจะย้ายออกจากเชลซีก็มีหลายคนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทริกจอช แอ็กเซล ดิซาซี เบนชิเวล คานี่ชุกวูเมกาและเรนาโตเวกาซึ่งรายหลังสุดอย่างเรนาโตเวกาเนี่ยเป็นเป้าหมายของบียาเรอัลด้วยนะครับ นอกจากนี้ฟูแล่มก็ให้ความสนใจในตัวราฮีมสเตอร์ลิงครับ และก็มีข่าวว่าแอสตันวิลล่าก็สนใจนิโคลัสแจ็กสันด้วยเช่นกัน แต่เขาคงต้องจ่ายเงินต่ำกว่าราคา แปดสิบ ล้านปอนด์ที่เชลซีตั้งไว้มากเลยล่ะครับ แจ็กสันเองก็ต้องการความท้าทายใหม่ๆ หลังจากที่เชลซีเซ็นสัญญาคว้าตัวเลียมดีแลบและจาวเปโดรเข้ามา และล่าสุดก็มีข่าวของอันเดรซานโตสกองหน้าดาวรุ่งอีกคนครับ เวสต์แฮมยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอขอซื้อเขาไป แต่ถูกเชลซีปฏิเสธไป ทำให้ขุนค้อนต้องหันไปยื่นข้อเสนอที่ดีขึ้นสำหรับมาเตอุสเฟอร์นันเดสของกองหน้าเซาท์แฮมป์ตันแทน โดยสรุปแล้วตลาดซื้อขายนักเตะของเชลซีในซัมเมอร์นี้ดูคึกคักและซับซ้อนมากเลยนะครับ พวกเขาไม่ได้แค่ซื้อนักเตะใหม่เข้ามาอย่างเดียว แต่ยังต้องจัดการเรื่องการขายนักเตะที่ไม่เข้าแผนออกไปให้ได้เช่นกัน ซึ่งนี่แหละครับคือสิ่งที่ท้าทายมาก เพราะการขายนักเตะที่ไม่ได้อยู่ในแผนในราคาที่เหมาะสม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เหมือนกับที่คุณมีนักเตะอยู่ในทีมเยอะแยะไปหมด แต่บางคนก็ฟอร์มตก บางคนก็บาดเจ็บ การจะหาทีมที่เหมาะสมและราคาที่คุ้มค่าให้ได้เนี่ย มันต้องใช้เวลาและกลวิธีพอสมควรเลยครับ ผมมองว่ากลยุทธ์ของเชลซีคือการพยายามสร้างสมดุลในทีม พวกเขาเสริมทัพในแนวรุกด้วยนักเตะอายุน้อยที่มีศักยภาพสูง อย่าง Garnacho และซาบีซิมอนส์ ในขณะเดียวกันก็พยายามระบายนักเตะส่วนเกินออกไป รวมถึงการต่อสัญญาและดูแลนักเตะเยาวชนที่มีแววอย่างแฮร์ริสัน มัวเร่แคมเบล ทั้งหมดนี้ก็เพื่อสร้างทีมที่แข็งแกร่งและยั่งยืนในระยะยาว แต่ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดก็คือเรื่องของราคาค่าตัวนี่แหละครับ โดยเฉพาะดีลของ Garnacho ที่แมนยูไนเต็ดตั้งไว้สูงหลิวถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ ผมว่าเชลซีคงไม่ยอมจ่ายง่ายๆหรอกครับ ก็ต้องมารอดูกันว่าเขาจะสามารถกดราคาลงมาได้แค่ไหน เพราะถ้าสุดท้ายแล้วได้ Garnacho มาในราคาที่สมเหตุสมผล ก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก เขาสามารถเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้เลยในอนาคต ส่วนเรื่องของนิโคลัสแจ็กสันที่มีข่าวกับแอสตันวิลลา ผมว่าถ้าเชลซีสามารถขายเขาได้ในราคาที่ใกล้เคียงกับที่เขาต้องการ ก็คงจะเป็นการตัดสินใจที่ดีครับ เพราะการที่เชลซีไปคว้าตัวเลียมดีแลบกับจาวเปโดรเข้ามา มันก็ส่งสัญญาณชัดเจนว่าพวกเขากำลังมองหากองหน้าคนใหม่ที่จะเป็นตัวหลักในอนาคต โดยรวมแล้วการซื้อขายนักเตะของเชลซีในตลาดรอบนี้ ดูจะมีหลายประเด็นที่ต้องติดตามนะครับ ทั้งการขายออกเพื่อสมดุลทางการเงินและการทำทีม การคว้าตัวดาวรุ่งพุ่งแรงเพื่ออนาคต และการรักษากำลังสำคัญในทีมเยาวชนไว้ ทุกอย่างมันเกี่ยวโยงกันเป็นลูกโซ่ เหมือนกับระบบการเล่นฟุตบอลที่ทุกตำแหน่งต้องทำงานร่วมกันนั่นแหละครับ ถ้าจิ๊กซอว์ทุกตัวลงล็อกได้ ก็มีโอกาสที่จะเห็นเชลซีที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างชัดเจนในฤดูกาลแน่ครับ แต่ถ้ายังติดขัดในบางจุดก็อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับจูนกันอีกพักใหญ่เลยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ